สวัสดีครับ ผมนายปรเมศ ศรีกองอยู่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีปีสอง วันนี้จะมาแนะนำการเข้าสาย อาร์ เอฟ เข้าสาย อาร์ จี หก ด้วย หัว อาร์ เอฟ และหัว อาร์ เอฟ Type ครับ แนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ หนึ่ง สาย อาร์ จี หก สอง ไขควง สาม คีมปอกสายไฟ สี่ หัว อาร์ เอฟ Type หัว อาร์ เอฟ ก่อนอื่นเราต้องปอกสายไฟก่อนนะครับ ให้เอานำสายไฟมาไว้อย่างนี้ ห้ามเลยตรงนี้นะครับ แล้วเราก็หมุน สักสองสามรอบ เอาออก เหมือนเดิม ก็ดึงนี่นะครับ ขอปอกใหม่แป๊บนึง ให้มันได้แบบนี้นะครับ เราก็จะเห็น inner กับ shield ให้เรารูด shield ลงมา ให้ได้แบบนี้นะครับ เช็คดูอย่าให้ shield เหลือติดตรงนี้ แล้วเรานำ F-Type เข้ามาเสียบ ให้หัวขาวๆนี้ตรงกับตรงนี้นะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเราต่อ F-Type เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาต่อหัว อาร์ เอฟ กันต่อ เริ่มจากการปอกสายก่อน ปอกเหมือนเดิมเลยนะครับ สองรอบไม่น่าพอ เดี๋ยวค่อยหมุนใหม่ แล้วก็ไป อีกนิดนึงเพื่อน มันตัดไม่เข้าอ่ะ นี่ แล้วก็จะเห็น inner กับ shield นะครับ แล้วก็รูด shield ลงมาเหมือนเดิม แล้วก็นำหัว อาร์ เอฟ มาถอด นี่ออก แล้วก็ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็มาแกะดูข้างใน เป็นอย่างนี้นะครับ จะมองไม่เห็น เอา inner เสียบเข้าไปในรูนี้ หลังจากนั้นนำไขควงมาขัน ขันได้แล้วเราก็นำนี้มา แปะไว้อย่างนี้ ก็อันนี้มาเสียบ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ